รูตันจริงอะเปียกอะ มืดหน่อยนะฮะ เนี่ยถ้าเราเปียกแล้วเราไม่ดูอะ มันอดไม่ได้อะที่จะตันนะฮะเราต้องคอยมาดูเนี่ยถ้าเกิดมันตันไม่มีรูอะข้าวลงมาจากที่ลอกอะ มันชักขึ้นอุ้มออกกับฟางหมด อ่ะครับเฮ้สวัสดียามเย็น ไปลุยงานท่าล่อไม่รู้จะเกี่ยวหมดหรือเปล่า กี่ไร่โอ10เท่าไหร่ไร่ยังหวานสองพื้นอะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
19วะ19ไร่18ไร่อะไรเนี่ย ติดกับบึงปากทางเลยนี่วัดท่าล่อ โค้งหักศอกนิดนึง ก็ออกจากวัดท่าล่อประมาณ 5-6 กิโลเมตร เข้าทุ่งไปอีก มาไฮยีน่าเต็มถนนเลย ซ้ายมีรถแล้วโอ
ว่าง
ว่างเห็นไหม นี่ฮะโรงเรียนเมธีขวามือ ตรงนี้เราข้ามทางรถไฟไปเลย พี่รถไถเขารถปั่นเขาน่าจะยอมให้เราก่อน มีไหมมีรถไหมไม่มีครับลูดเลย ขายไม้ เดี๋ยว ตรงนี้เราจะข้ามคลองท่าลอไปนะฮะ ตรงนี้เป็นสี่แยกต้องระวังรถเครื่องเขาจะโผล่มา เนี่ย ในคลองท่าลอที่ไหลลงแม่น้ำน่านเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกข้างหน้าแล้วเราขึ้นถนนใหญ่ ที่ไปลงน้ำตาลได้เข้าเมืองพิจิตรได้ ถนนดำสองเลนนี่แหละแต่ใหญ่กว่านี้ ไปแล้วครับขึ้นถนนใหญ่ละ โค้งเนี่ยเลี้ยวไม่ได้นะเนี่ยช่วงที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะขึ้นแล้วปุ๊บเอียงเลยช่วงถนนเอียงพอดีเนี่ย ฟับรถก็จะเอียงเลยถ้าเราขึ้นมาแล้วเราเลี้ยวแรงเลยเหวี่ยงบับนี้เลยอันตรายตรงเนี้ยต้องระวัง เพราะตรงเนี้ยเขาเอียงรับโค้งไงแล้วเราขึ้นมาตรงหัวโค้งพอดี โอ้ย ขับไปอีกประมาณ กี่กิโลเนี่ย 3-4 กิโล เราออกมาก่อนนะเดี๋ยวตะหลงตามมาช่วย ตอนนี้ก็4 โมงจะ5 โมงแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้มันขึ้นเขตบ้านโพแดน ตำบลไผ่ล้อมมั้งพิษณุโลก มันเขตติดต่อ ระหว่างบ้านผมอะพิจิตรกับพิโลกนะฮะ เราเข้าซอยหมอเตี้ยไป เราก็จะถึงแล้ว โอ้ยใครแทนเขาไปก่อน โอ้ยมีมอไซค์ด้วย วัยรุ่นเอ้ย เลี้ยวก็ไม่บอก ให้จอด อยู่ตรงหัวโค้งตั้งนานนะวัยรุ่นพิจิตร
ว่าทำไมสบตากูจัง มึงเลี้ยวดิ
ไอเราก็ไม่กล้าเลี้ยวตัดหน้านะเอาไปว่ากันบางทีไฟเลี้ยวเขาอาจไม่ติด เข้าไปผ่านหมู่บ้านไปแล้วก็ออกทุ่งเลยฮะ โอ้โห ทุกคนดูสิ มาพร้อมกับลมอีกแล้ว พอรถเกี่ยวจะถึงนาลมพัดกระจุยกระจายเลยเชียว จะลอยก็มั้งเนี่ย สุดหมู่บ้านแล้วนะนี่เลี้ยวขวาไปเลยเส้นเนี้ยจะไปทะลุนู่นได้เลยอะไรนะไปบึงช้างอะไรมั้ง เนี่ย เราไปออก ป่ามะคาบก็ได้ เลี้ยวขวาย้อนขึ้นมาป่ามะคาบสุดทางเนี่ยนะ
ข้างเบ่งเลยว่ะ
ไอ้เฮ้ย
ฮะ
มาขี้ในข้างทางเลย เฮ้ย <laughs> หมาพกกำลังมีความสุขเลยพวกนี้มาอีกแล้ว
น้ำเต็มคอเลย
เนี่ยครับนาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเลาะบึงเข้าไป เหยียบน้ำกระเด็นใส่แม่งเลยนี่ไง แกล้งแม้กระทั่งหมา อ้าวโน่นโอ้มีเพื่อนเกี่ยวอยู่โน่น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 เห็นไหม เขาช้างเขาช้างแต่อยู่ห่างกับเรา อยู่คนละฟากหนองครับ ฟับ <laughs> เจลัดโค้งมา เนี่ยครับเข้าไปในนี้เดี๋ยวก็ถึงนาไปเจอกันหน้างานเลยล้อคันหนองมาประมาณนี้แหละ โคตรฮะหรือโหดเลยทาง เราก็ไม่อยากลงเดินมัน ช้า กิ่งไม้
เอ้ย เปิดโอ้ล่างมา
เหมือนนุ่มๆนะให้ตะหลงเดินเข้ามานะ ล่างแต่เขาเตี้ยกว่าเราน่าจะได้ ขาออกมาทางนอกดีกว่าวะโอ้มันดูแล้วมันยุบๆว่ะ ตรงนี้เสียวตรงนี้แหละ มิ่นเลยอะ เครอด โอ้ยแม่คุณ เสียหนึ่งเลยฮะเนี่ยแล้วตรงนี้ โคตรเดฟเลยนะแต่เป็นสันปูนหน่อย เล็งเลย ออกพื้นนู้นครับไป เนี่ยนี่ก็ของเขานะ ก็นี่เลยครับถึงแล้ว ข้ามมันเข้าเบาเลยฮะค่อนข้างที่จะดีนี่บึงปากทางเลย มีน้ำ แหมลองนี้นาตีเบ็ดเหลือเกิน แปลงนามีน้ำนะฮะแปลงนี้เคยโหลมเคยรถติดด้วย โอ้ยเกี่ยวคู่กันเลยนี่ เกษตรเหมือนกัน โอ้เสร็จขี้ยงขี้ยางข้างหลังก็ออกให้หมดอ่ะ ไปครับโอเคครับ ลุยกันเลยครับเพื่อน เข้าเบาโชว์ลวงสวยเลยเชียว แต่ว่า มีปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้ำบานเลย โอ้โห เละด้วยทางขึ้นมันเลยอย่างเงี้ยแต่มีน้ำเลี้ยงไม่เท่าไหร่ ไปครับ มาแล้ว ต้อง เร่งมือหน่อยครับเพราะว่าเย็นแล้วเดี๋ยวพวกมา เอาหน่อยเอาหน่อย น้ำทั้งพื้นเลยฮะชอแฉะชอแฉะ อันนี้ลุ่มกันเลยเกี่ยวนี้ก่อนนะครับ ฝางเขียวครับรวงเหลืองครับ แล้วจ่าบอมเข้ามาแล้วอยู่นู่น ดูครับ จ่าบอมมาแล้วฮะ กองกำลังเสริม ไปเดี๋ยวเราข้ามไปนู้นเลย แปลงนี้2กระทงครับ จะมีโลมอยู่ตรงล้มๆฮะ ตรงนั้นน่ะ จะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็เคยติดโลมกันติดแถวๆนั้นแหละ แต่มันลุยได้มาประมาณ2ข้าว3ข้าวแล้วครับ โอ้ ฟางเปียกครับข้าวเปียกก็นี่นอนน้ำเลยครับนี่ เราลุยน้ำเกี่ยวเลยนะฮะล้มแช่น้ำครับ โอ้เขาถึงโทรให้ผมมาเกี่ยวอันนี้ก่อนนะฮะ เดือดร้อนดูข้าวดิมีผักบุ้งมอมผักบุ้งนะครับ ดูฟางดิกระตุกกระตุ๋ยเลยมีผักบุ้งอะไรต้องเลยฮะหลายจัด ข้าวก็ดีนะครับ นี่ฮะน้ำลืมเลย นี่ครับ แย่แบะเลย ไปเอกโอ้สวกไปเอก ไปเอกไปเอก เราจะไม่แอบข้างคนานะเดี๋ยวเราจะโฉบเข้าไป ไปสุดเลยแล้วก็ถอยมาเนี่ยเลี้ยวประมาณตรงเนี้ย โอ้หลุมริมอะประมาณ3 รอยหลุมมาก เดี๋ยวเราจะเกี่ยวในนี้เราจะโฉบเข้าไปทีละรอย เผื่อที่ว่าแบบรอยเราผ่านไปแล้วเราไปได้ใช่ปะอีกรอยนึงแล้วมันลึกจัดเราก็หักออกอีกรอยที่เราผ่านไปแล้วโอกาสที่มันไปได้ก็จะสูงกว่า เรา ล้อคนาไปเลย เอ๊ะ โอ้ ไปฮะ ข้าวเป็นเกวียนแล้วครับ หนาตึกอ่ะ <laughs> นี่แหละครับผ่าไปเลย เอาเลยครับนอนน้ำ เอาได้แค่ที่ว่าลอยน้ำเลยฮะที่ว่าผิว ควักไปก็เจ๊ง นี่ฮะกระตุ๋ยเลย เอา เป็นไง โซ่หลุดเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงโซ่คลายคอหลุด หลุดไหมเอาไม่หลุด ตัดมาเป็นก้อนนะครับ หนีบ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเดินยัดนะล้อหนวดไปดีๆช้ากันนี่หน่อยก็ได้ให้หนวดหวีมาบางๆอ่ะ เออ ไปเถอะ
โดดเสียวะน่ะ
เออเอาละ ใจเย็นๆไปตามรอบนะหนวดเราไม่ได้เร็วมาก นั่นแหละ เดี๋ยวต้องดูตะแกรงสักทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนพี่โอเกี่ยวก่อนอันนี้มัน ลำบากหน่อยนอนน้ำเยอะครับ แล้วมันหนาด้วย นี่เน่าเลย ผักบุ้งล่อเละเลยครับ เดี๋ยวจอดกวาดตะแกรงให้เขาก่อน รูตันจริงอะเปียกอะ มืดหน่อยนะฮะ เนี่ยถ้าเราเปียกแล้วเราไม่ดูอะ มันอดไม่ได้อะที่จะตันนะฮะเราต้องคอยมาดูเนี่ยถ้าเกิดมันตันไม่มีรูอะข้าวลงมาจากที่รอบอะ มันชักขึ้นอุ้มออกกับฟางหมด คือข้าวอะบางทีเราเกี่ยวเราดูในสายตาเฮ้ยข้าวแม่งต้องไหลไหลดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอ เกี่ยวแล้วมันไหลไม่ดีอะ มันเราก็จอดดูเลย เขาจะได้ข้าวเพิ่มขึ้นหน่อย ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมกวาดแป๊บนึง
เฮ้ย อันเนี้ยโฟกัส
ไม่มีเหตุและผลอะไรเลย
อ้าวบางคนเขาอยากดูคนขับบ้างอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างไง เปียกกันแน่เนาะ โอ้
โอ้ยลงไปกวาดตะแกรงก่อนดีกว่า
ออกจอดดิ
แม่งผงใบเข้าตากูเละเลย
เห็นไหมน่ะมืด มันมืดอ่ะ
ตาดีอยู่ โอ้ย ถอยไปออกไปตรงนอกคนเดี๋ยวโดนกล้อง
เอา
แย่เข้ามาขนาดนั้นแล้ว
อ้าว ได้เห็นเนี่ยข้างในมีอะไรอ่ะ
โอ้
ฝนก็จะมา
เหนื่อยเกี่ยวข้าวเปียกอะ เหนื่อยดูเนี่ยแหละ
เดี๋ยวทำบาดตะแกรงอ่ะ หมดเรียบร้อย
โอเคครับ ว่าตะแกรงให้โอเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่ไงมุดไม่ได้ไง ก็ต้องเสร็จเรา เอาตัวเข้าไป โอเค แล้วเกี่ยวข้าวเปียกก็ต้อง คอยดูให้เขามันอดที่จะตันไม่ได้หรอกครับ เปียกแล้วเน่าอ่ะ โอเค โอเคครับ วิโอเทสเสร็จแล้วนะฮะโอ้โหด้านหน้าจะเจอเปียกๆงี้ <laughs> กว่าตะแกรงเพลินเลย โอเค ก็จะเสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ ต้นจ่าบอมบอกไม่ไหวเลาะริมแล้วโว้ยกระซวกแล้ว <laughs> แย่เอาดีกว่าว่างั้น นี่ครับลมโยกนะครับ ไปเดี๋ยวให้ไปโอเกี่ยวอันบนก็เหลือประมาณสักไร่หนึ่ง โอ้โห ลมพัด กระจุยกระจายเลยฮะ ส่วนจ่าบอมกระซวกใหญ่แล้ว ลมพัดกระเด็นเลย จ่าบอมเกี่ยวล่างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้บางครับข้าวแต่ก็ได้ความแก่งนะฮะ โอ้จ่าบอมล่อมาเป็นเกวียนเลยฮะ พี่โอว่าจะเป็นเกวียนแล้ว เอ๊ะ <laughs> ตะลืออิดเลยโดนละอองเรา โอ้ขึ้นไปเทเลย ได้ครับประมาณเกือบเกวียนอย่างน้อยก็80 90โอเคครับแปลงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมันจะยืด เกินไป นู่น ล้อมาอีกแล้วนะฮะ แปลงนู้นอาจจะตัดเป็นไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆนู้นน่ะประมาณกี่ไร่ไม่รู้ กี่ไร่ไม่รู้8-9 ไร่มั้ง โอเคครับ ก็ให้ชมการทำงานเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆเพลินๆหูเพลินตาบรรยากาศ ท้องนาบ้านนอกให้ชมเรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากติดตามการชาวนาประเทศ X1 แฟนเพจด้วยนะครับผม โอเคครับจบครับปิดจ็อบแปลงนี้ นอนหลับสบายแล้วป้าเอ้ยไม่ต้องมากลัวว่ามันจะเน่าจะเละละ <laughs> เอาขึ้นมาแล้ว โอเคครับ